oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ช่วงที่แล้วเราก็ได้ทำความรู้จักกับสุนายช่างใหญ่ที่เรียกได้ว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามามากมายในชีวิตนั่นเองครับ
ผมไม่ได้พูดเกินจริงเลยว่านี่คือรถไฟเหาะที่หวือหวาที่สุดขบวนหนึ่งขบวนชีวิตของพี่สุ ตอนแรกป หก นี่คือป หก แล้วออกจากบ้านเลยไหม
ไม่ได้ออกจากบ้านครับยังอยู่แต่ว่าไปทำงานโรงงานไปกลับ
อ๋อมา ทำงานโรงงานตั้งแต่กี่ขวบฮะ
อ่า ประมาณอายุประมาณสิบหก
สิบหกปี
ครับ
อ๋อทำอยู่อย่างนั้น
ครับ
ทำไปทำมารู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยเห็นช่องทางเอาของมาขายเพื่อน
ครับเริ่มจากเอาของมาขายกับเพื่อนฝูงก่อน
อ่า อ่า
คนในโรงงานก่อน
อ่า
เริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนเลยครับ
อ่าฮะขายดิบขายดีไหมล่ะ
ขายดีมากเลยครับ
ขายอย่างนั้นอยู่กี่นานฮะจนกว่าจะมีกิจการเป็นของตัวเอง
ก็ขายอยู่ประมาณสักสี่ห้าปีฮะ
สี่ห้าปี
สี่ห้าปี
คราวนี้ขยับขยายมาสู่กิจการ
ขยายขยายกิจการเลยเริ่มจ้างลูกน้องเริ่มมีลูกน้องเยอะแยะประมาณ เกือบร้อยชีวิตนะฮะลูกน้อง
เกือบร้อยชีวิต
ใช่ครับเมื่อมีลูกน้องเยอะลูกค้าเยอะใช่ไหมครับเปิดสาขาเลยครับ
อ่าฮะ เปิดสาขาเลย
เปิดอ่าเปิดสาขาเลยเป็นสิบสาขาเลย
สิบสาขา
ใช่ครับ
อูฟูมากอูฟูมาก
โอ้ รวยมากใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เปล่าครับค่าใช้จ่ายครับ
มีลูกน้องเยอะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
เริ่มกู้แบงค์
เริ่มกู้แบงก์
เสียดายลูกน้อง
อ่า
เลี้ยงลูกน้องมาหลายปีเสียดายลูกน้องเริ่มกู้แบงค์
พอมันธุรกิจมันชะลอตัวลงคราวนี้รายจ่ายมันไม่มันไม่ทันกัน
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่อยากจะทิ้งลูกน้องไป
ใช่ครับ
กู้แบงก์มาเลี้ยงลูกน้อง
ใช่ครับ
หลังจากนั้นมาเกิดวิกฤตนั่นคืออุทกภัย น้ำท่วมเข้ามา
ใช่ครับ พอดีเลยครับจังหวะจังหวะจังหวะพอดี เราเจ๊งน้ำก็มาจมเราอีก
อ่า
ซ้ำพอดีเลยครับกวาดทุกอย่างไปเลย
เป็นหนี้อยู่
เราเราสามสิบล้าน
อุ้ย เอาล่ะแล้วพอสามสิบล้านตอนแรกตั้งสติไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับเสียสติไปเลยครับ
เออ
ก็อย่างที่เห็นนะครับคือ ไปนั่งริมฟุตบาทพร้อมที่จะเดินไปให้สิบล้อเหยียบ
แต่แวบหนึ่งคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งมาได้
คิดถึง คุณแม่ คิดถึงคุณแม่ก่อนเลย
แม่เลี้ยงเดี่ยว
คุณแม่ เลี้ยง เลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกหกคนฐานะก็ยากจนเลี้ยงพ่อแม่ของตัวเองอีกสองคน แล้ว คุณแม่ผ่านมาได้ยังไง
จากวันนั้นถึงวันนี้วันนี้เป็นระยะเวลาเก้าปี
เก้าปีครับ
ใช้หนี้ไปได้เท่าไหร่
ยี่สิบล้าน
เดี๋ยวก่อน พี่ทำยังไงอะใช้หนี้ยี่สิบล้านในเก้าปีได้พี่ต้องจัดสรร เฮ้ยพี่แบ่งหน่อยแบ่งหน่อยเอามาแชร์หน่อยต้องจัดสรรการเงินดีๆเลยนะ
หลัง หลังจากที่อันดับแรกเลยคือเราต้องคลองสติตัวเองให้ได้ก่อนครับ
ครับ
เมื่อมีสติกลับมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างที่เรามีประสบการณ์อะไรต่างๆที่เราเคยคิดเคยวางแผนมันก็จะกลับมา
อ่า
เราก็กลับมาคิดมาวางแผนใหม่
อ่า
มาตั้งเป้าใหม่
อ่าฮะ
ว่า เดือนหนึ่งเราจะต้องมีรายได้เท่าไหร่ เราจะต้องมีลูกค้าเท่าไหร่
พี่ตั้งเป้ารายได้ไว้ต่อเดือนเท่าไหร่
หารเป็นวันมาเท่าไหร่คือตอนนั้นคือใช้หนี้เดือนละสามแสน
อ่า
วันละหมื่นตกวันละหมื่น
ว ตกวันละหมื่นสำหรับค่าใช้หนี้
ใช่ครับ
ต้องหาให้ได้มากกว่าหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ครับ
โอ้โหเดือดยางเดือดแล้วทำยังไงหายังไงให้มันได้รายได้มั่นคงอย่างนั้น
เดินหาลูกค้าเลยครับ ไม่สนใจ ลูกค้าคือแหล่งรายได้ของเราเดินหาลูกค้าอย่างเดียว
ลูกค้าประเภทไหนที่พี่เดินหาเขา
ลูกค้าประเภทไหนที่เดินหานั่งอยู่โน้นคนหนึ่งก็ลูกค้า
แล้ววันนี้เขามาในฐานะ
กลายมาเป็นภรรยาเรียบร้อยครับ
<laughs> เอาอยู่ด้วยเลยเอาขอคุยขอคุยด้วยหน่อยนะไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วงครับผม
ครับผมสวัสดีครับ เริ่มประทับใจเขาในฐานะมากกว่าช่างซ่อมเมื่อไหร่
ตอนตอนแรกอ่ะไม่ประทับใจเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ชอบขี้หน้าเขาด้วยซ้ำไป
อ้าว
ทำไมอะคะ
คือซึ่งก่อนหน้านี้เนาะ
อ่า
อ่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอะเจออะไรมา
อ่าฮะ
อ่ามีปัญหาอะไรมา
เออ
คือเวลาคุยกันอะหน้าเขาไม่เคยยิ้มเลย
เหรอ
นานแค่ไหนถึงจะได้คุยกันแล้วรู้ว่าภายใต้หน้ายิ้มยิ้มไม่ยิ้มนั่นคืออะไร
ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขามาซ่อมงานให้อะค่ะ
เออ
อ่า อ่าเขาก็เขาก็เล่าเล่าเล่าเรื่องปัญหาเล่าเรื่องชีวิตที่เขาแบบ อ่าประสบมานะคะ พอฟังพอฟังเรื่องราวของเขาแล้วอะ คิดว่าเราน่าจะเป็นกำลังใจให้เขาได้ อยากจะ อ่าประคับประคองเขาอยากจะจูงมือเขา ลุกขึ้นมาอีกครั้ง ค่ะ
ผมดีใจจังเลยนะได้เจอได้เจอความรักที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลา มืดมิดอ่ะ เป็นไงครับ พี่ตั๊กแตน
ยินดีด้วยจังเลยที่เขามาเจอกันแล้วแล้วแล้วปลดหนี้ไปด้วยกันมันเหมือนปลดล็อก
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างอะซึ่งตอนนี้มันมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วอะ
อืม
แล้วหนูเชื่อว่าอีกไม่นานแน่นอนยิ่งกำลังใจพี่ดีทั้งสองคนแบบเนี้ย ค่อนข้างเชื่อมันเผลอๆนะปีเดียวปีเดียวสองปีเนี่ยคอยดูดิ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างแบบพลังบวกมันมามาคู่เลยไง เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณครับ พี่สุครับขอหนึ่งเพลงฮะหนึ่งเพลงเพื่อตำแหน่งแชมป์ในวันนี้เพลงนั้นก็คือเพลง
ครูในดวงใจครับ
จากพี่สุครับ
ปาเช ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสา สกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับเพราะเสียงคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่สิทธิ์เชิดชูครูใน ดวงใจ
พี่สุครับผม เป็นไงพี่ตั๊กแตนครับผม
โอ้ขออนุญาตถามพี่สุนิดนึงว่าทำไมพี่สุถึงเลือกเพลงนี้มาร้องแข่งขันในวันนี้คะ
นึกนึกถึงบุญคุณคุณครูครับ ครูทั้งหมดเลยครับ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ ครูที่สอนสั่งสอนเรามาแล้วก็ครูพักรักจำ
ค่ะ
แล้วก็ประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาครับถือเป็นครูของเราครับ
โอ้ นี่ไง นี่ไงถึงเป็นจุดที่ทำให้ ขนาดพี่มีหนี้สามสิบล้านคือมันทำให้พี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะพี่นึกถึง ครูบาอาจารย์พี่ น่าจะเป็นคนที่กตัญญูมาก แค่แค่จากการฟังเพลงแล้วการคัดเลือกเพลงมาร้องเพลงแรกที่เป็นเพลงประกวดเนี่ย
อ่า
เพลงนี้หนูก็อึ้งแล้วนะ ที่แตนได้ยินพี่ร้องเนี่ยคือครั้งแรกที่แตนฟังเพลงนี้ แตนว่า ไพเราะมากแล้วก็โอเคมากแล้วก็ แตนเห็นถึงถึงความคิดความรู้สึกในใจของพี่ตลอดเวลาที่พี่ร้องเพลงนี้ออกมา เห็นถึงว่าเออพี่คิดถึงเนื้อเพลงข้างในที่เกี่ยวกับครูผู้ให้เกี่ยวกับครูที่เนี่ยครูพักรักจำเหมือนที่พี่บอกอะทำให้พี่รอดพ้นตรงนั้นมาได้อะวิหนูขอชื่นชมนะคะพี่ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้อีก
เป็นไงครับพี่พีครับ
โอ้โหชีวิตพี่เขามันคือบทเรียนเล่ม ใหญ่มากๆที่ ที่เราอย่างผม แทบจะไม่เคยเจอปัญหาหนักๆแบบนี้แล้วก็ใช้คำว่าปัญหาก็แค่นี้ พี่ก็ใช้คำปัญหามันก็แค่นี้แม่เราเจอมาหนักกว่านี้
อืม
แล้วเขาก็ เปลี่ยนปัญหาให้เป็นเรื่องดีๆเรื่องดีๆซึ่งถ้าหัวใจไม่แข็งพอสติไม่ดีพอ มันก็จะไม่เกิดปัญญา และพี่เขาสติดีมากในเส้นทางทั้งหมด
อืม
ซึ่งแบบโหน่ายกย่องมาก
ตบมือตบมือ
ไม่รู้จะ ไม่รู้จะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณมากๆที่มาวันนี้นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องการร้องเพลงเนี่ยพี่สุเป็นคนร้องเพลงเป็นและร้องเพลงเก่ง สังเกตได้จากลูกคอบางอย่าง ท่อนแรกท่อนสอง อาจจะเป๋ไปเป๋มาแต่พอท่อนฮุก ท่อนที่สามมาเนี่ย หลังโซโล่กลับไปท่อนฮุกอีกกลับมาจบอีก ดีเลยวันนี้เพลงที่สื่อออกมามันสมบูรณ์มากด้วยเรื่องราวของพี่สุทั้งหมดที่เล่ามารวมถึงพอนำเพลงนี้มาร้องมัน มันงดงามมากครับ
ขอบคุณครับพี่อันครับเชิญครับ
การที่เราได้เจอคู่แท้คู่ชีวิตในวันในวันที่เราลำบากอันนี้มันเป็นสิ่งที่งดงามที่มันเกิดขึ้นในในชีวิตของเราแล้วก็ยังสามารถที่จะแนะนำหรือแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะคือมันเหมือนเวลาเรามีอุปสรรคเรามีใครสักคนที่เรานอนคุยด้วยได้จูงมือหรือแบบทำอะไรด้วยกันมันมันเป็นกำลังใจเป็นพลังคลื่นชีวิตให้เราได้ ได้สามารถที่จะเดินต่อในถูกเป้าหมายนั้นนะคะแอนมองว่านี่ก็ถือว่ามีมีในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ แล้วก็วันนี้คือพี่ก็แข็งแกร่งมากๆแล้วล่ะ รวมไปถึงมาร้องเพลงในวันนี้ด้วยแอนว่าเป็นคนที่ร้องเพลงดีอ่ะเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งเนาะฟังแล้วแบบฟังเพลินอ่ะเยี่ยมเลยค่ะพี่สุค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญคุณสลาครับ
มีคนไฟแรงหลายคนที่อาจกำลังบ้าบิ่น พอได้แล้วอยากได้เยอะ เงินทุนที่มีไม่พอไปกู้มามาลงทุนอย่างเงี้ยทีนี้พอมันล้มมามันโอ้โห มันหนักมากอย่างสุนี่ถือว่าเก่งมากนะครับต้องขอบคุณสติในวันนั้น ที่ไม่ทำร้ายตัวเอง แล้วก็รอดมาเจอตรงนี้ได้และที่สำคัญก็คือได้เจอคู่แท้อย่างที่ว่านะ ก็อยากให้หัวใจตรงนี้ถูกดูแลกันและกันให้เป็นอย่างดีที่สุด เอาใจช่วยนะครับ ส่วนการร้องเพลงนี่สมมติแบ่งออกเป็นสองอย่าง ระหว่างเทคนิคการร้องกับความไพเราะ เทคนิคการร้องแม้จะมีแผลอยู่บ้างตรงพะวงเนื้อ เล็กๆจับช็อกเขียนคุณความดีมันงึมงำนิดนึง นอกนั้นครูว่าสุร้องดีเลยนะครับ ลูกเอื้อนการ control เสียงการเก็บรายละเอียดพี่ไม้ขยักไว้กี่กี่ขยักสุเก็บเรียบเลย ภาระของนนท์ก็คือว่า ทำยังไงเทคนิคการร้อง ถึงจะตีเสมอได้ แล้วค่อยเอาอย่างอื่นเป็นตัวก้าวข้ามก็ต้องพิสูจน์นนท์อีกรอบหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยเส้นเสียงที่ถูกใช้งานมาอย่างหนักของนนท์แชมป์สามสิบสามสมัยเขาจะยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้หรือไม่หรือตำแหน่งแชมป์จะถูกเปลี่ยนมือในวันนี้ไปร่วมเอาใจช่วยนนท์กันเลยครับ
ตอนแรกเป้าหมาย ก่อนอื่นเลยก้อนแรกคืออยากได้เงินเพียง แปดหมื่น บาท
ใช่ครับ
ไปโปะหนี้
ไปโปะหนี้นอกระบบครับ
วันนี้มันจบลงแล้วเรียบร้อยอ่าฮะแล้วเงินเงินทุนส่วนที่เหลือเอาไปทำอะไรอีกจะไปทำอะไรอีก
ก็จะมีทำทำครัวให้คุณแม่ครับ
ทำครัวให้คุณแม่
ครับ แล้วก็
อ่าฮะ
แล้วก็จะแบ่งทำร้านให้น้องครับ ร้านเสริมสวยให้ให้น้องสาวด้วยครับ
อ้าวอ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็เก็บไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูกสาวครับ
อืม
แล้วที่เหลือก็อยากเป็นอยากเอาไว้เป็นเป็นเงินเก็บ
อืม
ครับ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่า เศรษฐกิจบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็อยากกันกันไว้ก่อนครับ เก็บไว้
กันกันไว้ก่อนเราเราเจอมาจากยุคโควิดแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับผม
เราเป็นมนุษย์ที่ผ่านยุคโควิดมาได้เราเราต้องต้องมีทุนสำรองไว้
ใช่ครับ
มีเขาเรียกอะไรมีมีเบาะไว้ให้ล้มหน่อย
ครับ
เออเออเออเป้าหมายของการแข่งขันต่อจากนี้ไปในฐานะแชมป์เงินล้านเป้าหมายคืออะไร
ผมอยากใช้เวที ดวลเพลงชิงทุน ที่ผมจะร้องออกมาแต่ละผลงานเพลง ทำให้ดีที่สุดเพื่อแบบที่ คนไทยทั้งประเทศหรือว่าคนที่ติดตามผม ได้มีความสุขครับ คือเป้าหมายคือเล็งไว้จุดนี้ก่อนครับ
ตอนนี้ คุณมีเงินล้านแล้ว
ครับ
สิ่งที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วความสุขอันมากล้นมันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้ว
ครับ
หลังจากนี้คือความสุขของคนไทยทั้งประเทศ
ครับผม
ทำหน้าที่มีเกียรติครับเยี่ยมยอดมากเยี่ยมยอดมาก หลังจากนี้ฮะทุกบทเพลงคือเพื่อคุณคนไทยทั้งประเทศเริ่มต้นด้วยเพลงนี้ฮะ
หมอนขาดกับสาดผืนเก่าครับ
จากนนท์ครับผม
วางไว้สาปัญหาใจพักเอาไว้ก่อน ล่มตัวนอนลงหมอนขาดกับสาดพื้นเก่า ที่ตรงนี้ยังมีอายเป็นหมู่เจ้า ลบความเศร้า ทุกเรื่องราวปวดร้าวในใจ กลั้นบ่ไหว ห้องให้พอโลดบ่น้ำตา ลุกขึ้นมา แล้วเงยหน้ายิ้มให้สดใส โยนความมนปนความมองของน้องทิมไป เริ่มต้นใหม่ อย่าไปแค่หักแท้ยังมี ผ้าขาวมาซับน้ำตาหากว่ามันไหล แผลในใจ อ้ายอาสาเยียวยาให้ฟรี ศพลงไหล ข้างหัวใจผู้ชายคนนี้ หักบ่ดี ทิ่มมันไว้ลืมไปได้บ่ เมื่อยก็พอ รอเหตุหยังความหวังว่างเปล่า ความปวดร้าวยังบ่เศร้าเจ้าอย่าคืนต่อ หากเจ็บเจ็บอย่าไปเก็บเอาไว้ใจท้อ อายสิขอดามหัวใจ ให้มันเหมือนเดิม ผ้าขาวมาซับน้ำตา หากว่ามันไหล แผลในใจ อายอาสาเยียวยาให้ฟรี ศพลงไหล ข้างหัวใจผู้ชายคนนี้ หากบ่ดี ทิ่มมันไว้ลืมไปได้บ่ เมื่อยก็พอ รอเหตุหยังความหวังว่างเปล่า ความปวดร้าวยังบ่เศร้าเจ้าอย่าคืนต่อ หากเจ็บเจ็บอย่าไปเก็บเอาไว้ใจท้อ อายสิขอดามหัวใจให้มันเหมือนเดิม หากเจ็บเจ็บอย่าไปเก็บเอาไว้ใจท้อ อายสิขอดามหัวใจ ให้มันเหมือนเดิม
นนท์ครับผม เป็นยังไงคะพี่ตั๊กแตนคะ
โอ้ดีเลยค่ะเพลงนี้มีความรู้สึกว่า เขาร้องแล้ว ฟังแล้วสบายใจ เพราะมากหลงไหลตอนนี้พี่แตนเริ่มเริ่มจะเปลี่ยนเป็นแม่ยกแทนแล้วค่ะ ชื่นชมค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เป็นไงครับพี่พี
เหมือนเขาไม่ค่อยกดดัน
อืม
แล้วก็พอบอกว่าจะร้องเพลงนี้เพื่อขอบคุณ คนที่ให้กำลังใจเขาเนี่ยเหมือนเหมือนเขาวางหัวใจไว้ตรงนี้มันก็เลยรู้สึกผ่อนคลาย
อ๋อ
ผมมองว่าทั้งหมดของของนนท์นะ ทุกเพลงที่ร้องมัน อยู่ที่การวางหัวใจของเขาพอเขาวางหัวใจของเขาเสร็จแล้วเนี่ย มันดี
อืม
มันทำได้ออกมาดีวันนี้นนท์ก็ทำได้ดีประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับเชิญพี่แอนครับ
เขาเนี่ยเป็นคนที่ มีเป็นคนที่มีเสน่ห์ตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆที่ที่เขามาร้องแล้วนะแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบว่าฉายแบบฉายแสงออกมาขนาดนี้ค่ะ
อืม
ตอนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบลงตัวแล้วเหมือนนนท์เองก็หาตัวเองค่อนข้างที่จะเจอแล้วล่ะว่าแบบเราจะประมาณไหนดีเราจะ ท่าทางหรือแบบลีลาอะไรของเขาอะไรเงี้ยมันก็จะเขาจะเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆพอพอตัวเขามั่นใจทุกอย่างแบบ มันสบายไปแล้วเนี่ยอย่างที่อันบอกทุกครั้งเลยว่าคนฟังก็จะฟังแล้วก็จะรู้สึกสบายตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สื่อสารอารมณ์ได้ได้ดีเหมือนอย่างที่ทำเป็นคนเป็นนักร้องที่แบบมีเสน่ห์ได้คนหนึ่งเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะเสียขอบคุณค่ะ
เย้ เป็นไงครับคุณสลาครับแชมป์เงินล้านของเราฮะ
เพลงแรกหลังเงินล้าน เลือกเพลงพี่ไผ่ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติพี่ไผ่นะ
อืม
ในในฐานะที่เราเดินตาม ตามเสียงเพลงของพี่เข้ามาแล้วก็ร้องออกมาได้ดีโดยภาพรวม สิ่งที่ต้องระวังก็มีคำควบกล้ำ มักจะก้ำกึ่งระหว่างรอลิงกับรอเรือนะ
อืม
อย่างกลั้นบ่ไว้นี่นนท์ก็จะเป็นกลั้นมันมันฟังแล้วมันเหมือนจะเป็นกลั้นก็ไม่ใช่มัน
มัน
มันเลยเลยไปหน่อย อันนี้ก็อยากให้ปรับดูให้เพราะมันมันมันต่างกัน อันนี้คือโจทย์ที่ยากขึ้นและท้าทายในการที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปหากว่าผ่านพิสูจน์ไปได้เราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ ใครจะได้แชมป์ไปครอบครอง ขอเชิญมาการตัดสินใจครับ เออ วันนี้ฮะพี่สุจากชลบุรีฮะนำเรื่องราวชีวิตสุดหวือหวาของเขาฮะ มาเล่าให้เราฟังผ่านทางจอช่องวันสามสิบเอ็ดฮะ เชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับคนที่ก่อร่างสร้างตัวสู้ชีวิต แชมป์ของเราบอกว่าจากนี้เป็นต้นไปหลังจากเป็นแชมป์เงินล้านแล้วทุกบทเพลงคือคำขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้เขา สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจากครูสลาครับ วันนี้เราเปิดกันด้วยศิลปินแห่งชาติเป็นคนแรกฮะ ดูว่าแชมป์เงินล้านในวันนี้จะได้ไปต่อหรือไม่ ครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ได้แก่ นนท์ครับผมแชมป์ออกนำไปก่อนฮะ คะแนนต่อไปขอดูจากพี่แอนครับ ถ้าเป็นชื่อของนนท์แล้วก็ เขาคือแชมป์สมัยที่สามสิบสี่ทันทีฮะถ้าเป็นชื่อของพี่สุเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง และพี่แอนซีเรียม มอบคะแนน ให้แก่ นนท์แชมป์สามสิบสี่สมัยจ้า ขอดูคะแนนจากพี่พีครับนนท์ครับผม คุณสลาครับเป็นไงบ้างครับวันนี้พี่สุครับ
จริงๆความ คิดหรือว่าแนวทางแทบไม่ต้องแนะเลยนะเพราะว่าที่พี่สุเล่ามาทั้งหมดเนี่ยครูเองและเชื่อว่าทุกคนพลอยได้เรียนรู้ไปด้วยเลยนะ
อืม
แต่อยากจะบอกพี่สุว่า หากที่ผ่านมามันเรียกว่าการล้มและลงทะเบียนสูงถึงสามสิบล้าน ให้เรียกมันว่าวิชาล้ม และตอนนี้กำลังเรียนวิชาลุกอยู่ แต่ไม่ได้เรียนคนเดียวมีคนมาช่วยติวด้วยก็คือแฟน หวังว่าจะผ่านมันได้ และไปคว้าวิชากำไรให้เร็วที่สุดนะครับเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณครับจริงนะเป็นกำลังใจพี่สุนะนะถ้ามันเก้าปีมันหายไปยี่สิบล้านได้อีกเก้าปีมันก็บวกสิบล้านได้นะพี่สุนะเอาล่ะแล้ววันนี้นะฮะทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ สามพัน บาทครับขอบคุณครับ และตอนนี้ฮะถึงเวลาแชมป์เงินล้านของเราฮะที่ลุ้นเงินแสนอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดยโลแลนเนทูรา เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ ยี่สิบ นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ ยี่สิบ สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทแชมป์เงินล้านของเรารับไปเท่าไหร่ดี
แสนหนึ่งไปเลย
ที่ยืนอยู่ต่อหน้าคุณคนไทยทั้งประเทศอยู่ณขณะนี้ฮะคือแชมป์เงินล้านคนแรก ของดวลเพลงชิงทุน ตอนนี้สะสมอยู่หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทฮะ คุณฟังไม่ผิดฮะหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาท โอ้ย เท่าไหร่
แสนหนึ่ง หนึ่งแสน
โอ้เอ้ย
หนึ่งแสน
เอ้ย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 ดีเอ้ยเอ้ยดี เอ้ย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย สะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท เออ
มาให้สยิว
เออโหพี่ไปไปคบกับหลักแสนหลักหมื่นมาตั้งนาน
เออ
หลักมาหลักพันมากเออจะได้หายคิดถึง
คนสบายใจก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออคนสบายใจเท่าไหร่ก็
คนสบายใจแล้ว
happy
<laughs>
เออทุนเดิมฮะมีอยู่หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทวันนี้รับทุนใหม่อีก ห้าพัน บาททำให้ตอนนี้ฮะมีเงินทุนสะสมจากโลแลนด์ทูร่าอยู่หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพันบาท แชมป์เงินล้านคนแรกของดวลเพลงชิงทุนกำลังเดินทางเพื่อคุณคนไทยทั้งประเทศอยู่นะฮะส่งแรงใจมาเชียร์เขารวมทั้งนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้หกวันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดกับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูก
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.